ตามหาของขวัญที่หายไป หลายๆคนคิดว่าการให้ของขวัญเราจะต้องให้เป็นวัตถุสิ่งของผู้รับจะได้ดีใจและตื่นเต้น มันไม่เสมอไปค่ะ บางครั้งวัตถุสิ่งของอาจจะไม่ใช่สิ่งจำเป็นและสำคัญสำหรับใครบางคน บางคนเขาต้องการความรัก ความใส่ใจ การเห็นคุณค่าและเห็นความสำคัญของเขา เพราะฉะนั้นวันนี้ก่อนที่คุณจะให้ของขวัญกับใคร ขอให้คุณใส่ใจกับคนที่อยู่ตรงหน้า ว่าเขาต้องการอะไรกันแน่ บางคนอาจจะมีข้อสงสัย แล้วฉันจะไปรู้เขาได้ยังไง ว่าเขาต้องการอะไร เชื่อว่าถ้าคุณใส่ใจกับคนที่อยู่ตรงหน้าคุณ คุณจะรู้ว่าเขาชอบอะไร และไม่ชอบอะไร และอะไรคือสิ่งที่เขาขาด มนุษย์ทุกคนต้องการความรัก ยกตัวอย่างเช่น พ่อแม่ของเราที่อยู่ต่างจังหวัด กี่เดือนกี่ปีแล้วที่คุณยังไม่เคยกลับไปหาท่าน ขอให้คุณยกหูโทรศัพท์ แล้วโทรไปหาท่าน บอกรักท่าน บอกว่าเป็นห่วงท่าน ขอให้ท่านมีสุขภาพแข็งแรง เชื่อว่าแค่นี้ค่ะ มันคือของขวัญอันล้ำค่า มันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่สำหรับคนเป็นพ่อเป็นแม่ หรือแม้แต่กระทั่งคนที่มีครอบครัว คนที่มีลูก วันนี้สิ่งที่คุณให้กับลูก ในเรื่องของเวลา คุณให้กับลูกของคุณ ใส่ใจกับลูกของคุณมากแค่ไหน คุณให้ความรัก ความอบอุ่นกับเขามากแค่ไหน หรือคุณให้โทรศัพท์เป็นเพื่อนกับเขา ลองเปลี่ยนเป็นความรัก ความใส่ใจ คุยเล่นกับเขา ให้รู้ว่าเขาคือคนสำคัญสำหรับเรา หรือแม้แต่สามีภรรยาคู่รัก ไม่ว่าคุณจะอยู่กันมานานสักแค่ไหน แต่การที่จะทำให้ความรักยืนยาวที่สุด นั่นคือความรัก ความใส่ใจที่มีให้กัน พูดดีๆใส่กัน แสดงความห่วงใยใส่กัน ถามสารทุกข์สุขดิบกัน วันนี้ทำงานเหนื่อยไหม กลับมาถึงบ้าน ทานน้ำก่อนค่ะ นี่แหละค่ะ มันคือของขวัญที่ยิ่งใหญ่ และมันเป็นของขวัญที่ล้ำค่า เชื่อว่าถ้าคุณใส่ใจและให้ความสำคัญกับคนที่อยู่ตรงหน้า คุณจะรู้ว่าของขวัญที่แท้จริงที่เขาต้องการคืออะไร เป็นกำลังใจให้กับทุกท่านค่ะ